สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพัดพลคนรากหญ้าครับ รถไถดัดแปลงไทยประดิษฐ์นะครับถ้าคิดถึงรถไถดัดแปลงหรือรถไถ คูโบต้ามือสองต้องคิดถึงพัดพลคนรากหญ้าครับคลิปนี้พัดพลยืนอยู่ที่ เทศบาล เทศบาลตำบล อะไรสว่างแดนดินนะครับหรือที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดินนะครับ วันนี้พัดพลมาที่จังหวัดสกลนครที่อำเภอสว่างแดนดินพัดพลจะพาทุกท่านมาชมรถไถไทยประดิษฐ์ของอู่ช่างนันบ้านทรายมูลนะครับแต่ที่นี่คืออู่ช่างเจมซึ่งเป็นสถานที่นะฮะเป็นสถานที่ที่ทำอุปกรณ์ที่จะเอาไปประกอบที่บ้านทรายมูลนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่าที่นี่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือแบบไหนนะครับที่ทำรถไถดัดแปลงไทยประดิษฐ์ของช่างนันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมกันนะครับทางด้านหลังผมแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้าด้วยนะครับไปชมพร้อมๆกันครับไปเลย ครับนี่คือ ช่างเจมส์นะฮะอู่ช่างเจมส์ครับทุกท่านครับนี่ก็คือ อู่ช่างเจมส์นะฮะซึ่งก็เป็นลูกชายคนโตของช่างนันนะฮะหรือว่าอาจารย์โอภาสดวงแก้วนะผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าโรงงานผลิตรถไถดัดแปลงของช่างนันนะฮะจะเป็นอย่างไรนะ วันนี้จะมีโอกาสผ่านมาแล้วก็ มา เยี่ยมชมโรงงานซะหน่อยโอ้เจอกับท่านอาจารย์พอดีเลยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
โอ้ครับนี่ฮะ
โอ้สวัสดีครับ
นี่ก็คือช่างนันนะครับหรือว่าอาจารย์ โอภาสดวงแก้วนะครับก็ซึ่งเป็นอดีตอาจารย์อันอย่างอาจารย์
วิทยาลัยอาชีวะ
เคย
วิทยาลัยอาชีวศึกษา
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเกี่ยวกับเครื่องยนต์
ครับ
นะครับแต่ว่ามื้อนี้อยู่โรงงาน เยี่ยมมาเยี่ยมชมโรงงานพัดพ้นมาการันตีเลยนะครับว่ามาเยี่ยมชมโรงงานแหล่งผลิตแหล่งผลิตแหล่งผลิต
ผลิตอะไรที่นี่
อะไรของที่ว่าจะเอาไปให้รถไถดัดแปลง
ดัดแปลงครับ
มองนี่ก็คือเป็นสถานที่ อ่าอะไรผลิตแล้วผลิตให้เป็นรูปร่างเสร็จก็เอาไปประกอบอยู่โรงงานพุ่นอีกเทื่อนึง
ผลิตอะไรครับ ประกอบ อีกโรงงานหนึ่ง
อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูกันนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์โอ้โหนี่ดูอันนี้เครื่องกลึง
เครื่องกลึงครับ
นี่เครื่องกลึงนี่เขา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 เอื้อนจังไดครับอาจารย์
เครื่องกลึงก็
ขนาดขนาด
ขนาด
ขนาดเนี่ย
มันจะมีสี่ฟุตหกฟุต
อ๋อเขาเอื้อนเป็นฟุตเป็นบ่อันนี้จะฟุตครับ
ครับผม หกฟุตครับ
หกฟุตโอ้นี่ก็ถือว่าใหญ่เนาะ
ครับใช้มานานหลายปีแล้วครับ
แล้วก็มี ไล่อันนั้นเดเครื่องเอียงครับเนี่ย
เครื่องคว้านเครื่องคว้านปาดคว้าโซก้
ขว้านก็มี โอ
เครื่องเจาะ
แม่คันเฮาจะเอาจอหู้ขนาดไหนขว้านขนาดไหน
เครื่องขึ้นรูป กับสไลด์
อ๋อสไลด์
แต่งตามมุมตามที่ต้องการตามลูกค้าสั่งนะ
อ๋อ ได้ข่าวว่านอกจากสิเฮ็ดรถไถดัดแปลงแล้ว อาจารย์ยังฮับซ่อมหรือว่าฮับอัพเครื่องแม่นบ่ครับ
ครับ อัพเครื่องยนต์ตั้งแต่เดินตามแปดแรงเป็นเก้าแรงเก้าแรงเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดเป็นร้อยยี่สิบก็อัพขึ้นไปเรื่อยครับ
อ่า อ๋อ ร้อยยี่สิบอ่า อัพขึ้นไปเรื่อยๆเอาร้อยสิบห้ามาอัพเป็นร้อยสี่สิบก็ได้เออนี่
ครับผม ได้ครับ
นี่เพราะว่ามีอุปกรณ์ครับมีอุปกรณ์ครบเลยครับเนาะที่เอาควานจังไดควานลูกสูบจังไดเออ
ลูกค้าบางคนก็
ควานเสียจังได
เมื่อยหมุน
อ่า
เป็นติดตั้งเป็นสตาร์ทมือกุญแจ
ครับ อืม
เออใช้แบตเตอรี่
นี่ เนี่ยท่าน
สะดวกขึ้นครับ
ผู้ชมมาถ้าท่านมาใช้บริการของช่างนันนะรับรองได้เลยว่านี่เห็นไหมอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์แต่ละชนิดแต่ละชนิดนะฮะอย่างที่เห็นนะต้องผ่านการกลึงอย่างดีนะฮะแล้วมีอุปกรณ์อย่างที่ว่าจะเอาไปเฮ็ดรถไอ้ที่โรงงานนะครับที่เอาไปที่เฮ็ดแล้วจังซี่นะมีบ่
ก็ส่วนมากก็ให้คนงานกดไปใบพุ่นครับเพราะว่า
อ๋อ คือเฮ็ดเสร็จแล้วก็เอาไปโรงงานพุ่นเลย
ครับเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นอู่ใหญ่
อ๋อ
โม่เครื่องอัพเครื่องพวกรถปิกอัพรถแข่ง
ครับแล้วมันก็ อ๋อมันก็เพ่ง
ครับ remap
อ๋อครับก็คือเฮ็ดอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปที่โรงงานเลย
ครับผม
อืมก็เลยอยู่นี่บ่มีไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูที่โรงงานประกอบของอ่าช่างนันนะครับว่าตอนนี้มีรถกี่คันแล้วแล้วก็จะไปสอบถามรายละเอียดกันที่นู่นอีกทีนะฮะแต่ว่าวันนี้พามาดูนะครับว่าโรงงานย่อมๆนะฮะที่อ่าเป็นต้นต้นกำเนิดของรถไถดัดแปลงของช่างนันนะฮะว่าของทุกชิ้นจะต้องผ่านจากตรงนี้ไปนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปดูที่โรงงานอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมไปกันทีนี้เรามาดูที่โรงงานประกอบนะฮะทุกคนนี่คือโรงงานที่หลังจากที่ทำวัสดุอุปกรณ์พร้อมที่จะมาประกอบแล้วนี่คือโรงงานประกอบนะฮะของช่างนันหรือว่าอาจารย์โอภาสนะตอนนี้ก็มีอาจารย์ตอนนี้มีจะขั้นครับอยู่ในในอ่าที่กำลังสิประกอบอยู่นี่
ก็ผมรับเข้ามาเอาเป็นล็อตล็อตละสี่คันครับ
อ่ารับเฮ็ดสี่ขั้น
เพราะว่าพื้นที่เรามันมีจำกัดแค่นี้
อ๋อมันจำกัดเนาะเพราะว่ามันเป็นโรงสีน้ำเนาะ
เออ ครับเป็นฐานข้าวสวน
ก็เลยว่ามันจะเกะกะพื้นที่
อืมก็เอาสี่คันจบแล้วก็เอาชุดหลังเข้ามา
อ๋ออันนี้เป็นโครงช้างเหล็กครับทุกคนนี่นี่ผมแนะนำเลยนะครับทุกคนถ้าอยากได้แบบรถไถดัดแปลงที่ดันดีแข็งแรงนี่แหละช้างเหล็กมีหลายรุ่นนะ
เอ ดี สองเก้าอาร์
อืม เอ ดีสองเก้า
เอดีเก้าเก้า
อาร์ นี่เป็น อันนี้เป็นหกเผาเนาะอาจารย์เนาะ
หกเป้าครับ
หกเผา
เลี้ยวง่ายเข้าเกียร์นิ่ม
หกเผาแล้วก็อ่าเป็นเบรกนอกนะครับ
ครับแต่ว่าทุก
นี่ก็
ทุกโครงก็ทำได้หมดนั่นแหละแล้วแต่ลูกค้าชอบ
โอ้ โอ้ยางนี่ยางใหม่เลยเนาะ
ยางใหม่ครับ
ยางใหม่เลยนี่
ยางใหม่ใช้นานสิบปีสิบปีขึ้น
อืม
ชุดนี้เป็นระบบช่วยเลี้ยวออโต้เออ
อันนี้คือติดตั้งอาจารย์อ๋อเป็นชุดเลี้ยวออโต้โอ้นี่เป็น
เออช่วยเลี้ยวออโต้
ติดติดตั้งแล้ว
ครับกำลังตั้งศูนย์ครับ
อืม
ตั้งศูนย์
อ๋อกำลังตั้งศูนย์อ๋อยังยังยังแต่แต่ตัวนั้นตั้งเรียบร้อยแล้ว
เออกำลังตั้งศูนย์ เรียบร้อยแล้วครับ
เออเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปดูคันนี้ครับทุกคนนี่อันนี้เป็นบิ๊กจิ๋วนะฮะนี่เป็นโครงบิ๊กจิ๋วอันอันนี้เป็นรถจากลูกค้าทางไหนครับอาจารย์
จิ๋ว สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีเลยโอ้โหมาใกล้ๆได้เนาะไอ้คันนั้นเด้
ครับ อันนั้นของนครพนม
นครพนมอ่ะคันนั้น
ก็มีเซกาอยู่
คันนั้นอยู่ใกล้ๆ
ฝั่งนู้น
อันนี้นครพนมอันนี้เซกา
ครับผม
ก็อยู่นครพนมใกล้ๆกันแต่คันนี้มาไกลข้ามมาจากภาคกลางมาฮอดที่ภาคอีสาน โอ้โห
ผมบิ๊กคิวครับ
นี่นี่นี่อ่า นี่คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับเออผมก็กำลังเห็นเนาะเพราะว่าปกติพวกสร้างนี่เขาจะ
ครับผม
อ่าหันไอ้ตัวเนี่ยตัวคันชักนี่อยู่ข้างๆ
ไว้ข้างบน อ๋อ
แต่ว่าเขาจะติดติดอยู่ประมาณเนี่ยแล้วก็ขึ้นข้างๆ
ครับ
ชักอยู่ทั้งที่อ๋อ
เอ่อเพราะว่าถ้า เกิดการบำรุงรักษาตัวนั้นปัญหามันเกิดเยอะ
อ๋อเออคือในมุมมองของอาจารย์ที่ว่าติดหมองนี่คือปัญหาคือแก้ไขปัญหาจังใดครับว่าติดเอ่อตำแหน่งนี้
อ่า หนึ่งเพราะว่าชุดคันชักนั่นก้ามปูมันมันมาจับดุมล้อข้างบน
อ๋อจับ ครับ
อ่าจับดุมล้อข้างบน บางครั้งมันก็รูดอ่ามันรูดแล้วอีกอย่างพื้นที่มันเกะกะ
อ๋อ ครับ
อ่าแต่ทีนี้เราพยายาม ให้กระทัดรัดแล้วก็แข็งแกร่งพยายามให้คันชักมันสั้นที่สุด
ให้กระทัดรัด ครับ
ถ้าก็ยืดข้างล่างมามาขับจากดุม
อ๋อก็คือไม่
อ่า อ่ามันจะเลี้ยวง่ายมาก
ตัวนี้คันชักอยู่หมองนี่สั้นๆแค่นี้อ๋อ
ครับสั้นๆมันจะเลี้ยวง่ายระบบส่งกำลังบังคับเลี้ยวมันจะเลี้ยวง่ายเห็นไหมไปเนี้ยก็ขยับแล้วเลี้ยวง่าย
ครับ โอ้ อันนี้อันนี้ระดับ ระดับปรมาจารย์เลยฮะเป็นอ่าช่าง อะไรนะแบบ สารพัดช่างไม่บอก
ครับผม
สารพัดช่างนะอาจารย์อืม
สอนทักษะ จบอาชีวะ
อ่ะอาชีวะเลยนะฮะ
สอนอาชีวะสอนอาชีวะ
สอนเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนอืมหืม
ยังไม่ขันแน่น
อันนี้ยังไม่ยังไม่สำเร็จอันนี้ประกอบมาได้จักมือแล้วครับอาจารย์
สามมือครับ
สามมืออ๋อกำลังได้สามมือ
ครับ เอออีก
ต่อขั้นนี่ผลิตนี่ จักจักมือจังสิเสร็จแล้วเป็นขั้นนี่ครับ
เป็นขั้นกะถ้าพร้อมใช้มันก็ประมาณสี่อาทิตย์เพราะว่ามันต้องลองแล้วลองอีกลองแล้วลองอีกหลายๆเที่ยวนะ
ต่อขั้นแม่นบ่เพราะว่ามันเฮ็ดพร้อมกันสี่ขั้นเนาะ
ครับ ครับครับ
คันตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดขั้นเดียวเนี่ยประมาณ
แต่ขั้นเดียวมันกลับประมาณสามอาทิตย์
สามอาทิตย์อืม
ครับผม เอาอุปกรณ์
อันนี้ความกว้างเอ่อปานใดครับเพราะว่าตามสายตาผมว่าน่าจะประมาณเมตรยี่สิบ ถึง
เมตรยี่สิบครับ
หน้าเมตรยี่สิบหลังก็เมตรยี่สิบ
ครับผม
อันนี้
คือการสร้างนะเราเรียนที่ศูนย์กลาง
รับรอง ครับ
เอาศูนย์กลางของ
ล่อ
ดอกยางครับบางคนก็ไปโม่เอายางง่ายใส่แต่ยังไงก็ช่างก็เน้นที่ศูนย์กลาง
ครับ ครับ
ศูนย์กลางล้อหน้าและล้อหลังให้มันตรงกัน
อ๋อครับ
อ่า
เนี่ยนี่คือสูตรของอาจารย์นะ บางคนเขาก็จะเอาเน้นขอบในนะ
ครับ
แต่ขอบนอกมันมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
ยางหน้ามันจะ เล็กกว่ายางหลังอืม
ครับ เวลาเอาเลี้ยวเนี่ย
อืม
วงเลี้ยวมันจะกว้าง
สังเกตดู ล้อหน้าล้อหน้ากับล้อหลังจะตรงกันแล้วเห็นไหม ตรงกันเวลา
เอาศูนย์กลางใช้
ถ้าทุกคนถ้าคนที่เคยไถนานะครับเวลาอ่าตามปกติเลยการไถนาก็คือว่า
ล้อหน้าลง
ล้อล้อด้านหนึ่งจะต้องเหยียบร่องเหยียบร่องดินถ้าถ้าล้อหน้าเหยียบร่องยังไงล้อหลังก็เหยียบแบบนั้นนะแล้วก็อยู่ที่อยู่ที่การตั้งผ่านละว่าจะตั้งยังไงให้
ครับ
มามันกินดิน แบบว่าไม่ให้แถวแถวทางทางเหนือเขามันอ่ามันอย่างเราผมก็ลืมไปแล้ว <laughs> มันว่าห้ามเรือเพิ่มนี่แหละ
มันห้าม
<laughs> ประมาณเนี้ย
ลักษณะมันห่างก็หมายความว่านั่นกินดินบ่หมด
เออ กิน กินบะเมิดแมนแมนแมน
เออมันเกิดแข็งมากเกิดกู้มันแก้วภาษาอีสานน่ะนะเกิดแข็งมาก
เออ ครับครับแมนแมน ประมาณนั้นแหละฮะ
เออแล้วถ้าศูนย์ไม่ตรงล้อหน้ากับล้อหลังนี่รถเป๋ทันที
อืม อืม
ครับรถจะดึงทันทีจะทำให้เราขับยาก
เออ วันนี้เสียดายนะฮะจังหวะที่ผมมาแล้วไม่มีรถที่อาจารย์ประกอบเสร็จแล้วเพราะว่าส่งให้ลูกค้าหมด
เสร็จแล้วก็ส่งเสร็จแล้วก็ส่ง
แล้วผมเห็นแล้วอาจารย์ประกอบ ผมเคยมาถ่ายคลิปเมื่อครั้งครั้งที่แล้วอาจารย์เนาะ
ครับผม
เป็นรถล้อสูงสูง
รถโย่ง
รถโยงไปใส่เหรอ
ครับ สุรินทร์กับศรีสะเกษ
แต่ว่าผมมารีวิวขอคอซื้อไปแล้วแม่นบ่
เป็นรถสั่งค่ะ
อ๋อ
เออรถสั่งคันสีส้มๆสีฟ้าสี
ไปแล้วฮะไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ว่าตอนนี้คือยังบ่มีออเดอร์รถตัวนั้น
ย่างครับ
อ๋อเพียงแต่ว่าแต่ว่ารถเอ่อที่ว่าแบบนี้ยังมีอยู่
ก็หลายสิบคันแต่ว่าผมจะรับ
อ๋อ
แค่สี่คันคือพื้นที่มันจอดได้แค่สี่คัน
ครับเข้าก็ฮับมาเรื่อยๆแต่ว่าว่างคิวไว้
ครับ กับตรงปุ๊บคันนึงหลักเราค่อยๆทยอยเข้ามาทีละนิด
อ่ะ อ๋อครับนี่ฮะทุกคนนี่นี่ก็เป็นเครื่องเก้าห้าอันนี้ล่อล่ออัพอาจารย์
เก้าห้า ล้ออัพครับตัวนี้อัพเป็นร้อยยี่สิบแล้วก็ติดตั้งในสตาร์ท
อาจาก อ๋อจากเก้าห้าอัพเป็นร้อยยี่สิบ
ครับ
นะ
ติดตั้งในสตาร์ท
อ๋อติดตั้งได้สตาร์ท
เพราะว่าเครื่องตัวนี้นั่นรู้สึกว่าอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วเจ้าของ
บอก <laughs> แม่นบอก
เออ
โอ้เจ้าของมัน
เจ้าของรถเขาไม่สามารถที่จะหมุนได้
โอ้เจ้าของรถก็คือเจ้าของรถอะเจ็ดสิบแต่ว่าเครื่องเนี่ยยังเป็นอ่ายังยังถือว่ายังใหม่อยู่เพราะว่า
เออ
อ่ามันเป็น
เก้าห้ารักษาดีนะ
หกหกห้ามันเป็นขึ้นด้วยหกห้าแสดงว่ายังเป็นรุ่นใหม่ของ
ครับ
บางเครื่องนี่สามสามขึ้นสามน้ำหนา
อายุเกือบ
ครับ
ยี่สิบกว่าปี
นี่รอนี่สองคันนะครับรอคิวนะรอคิวรอคิวสองคันสี่คันอาจารย์บอกว่าสี่คันจะทำ
ครับ
ทำทีเดียวพร้อมกันสี่คันนี่
จอดได้แค่สี่คัน เยอะกว่านี้มันไม่มีพื้นที่จอด
นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้พัดพลคนรากหญ้าได้พา เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับมาเยี่ยมชมอู่ของช่างนันหรือว่าอาจารย์โอภาสดวงแก้วนะครับอดีตอาจารย์สอนที่อาชีวศึกษาของอ่าในจังหวัดสกลนครนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นสถานที่ที่ให้ความมั่นใจและก็ลูกค้าไว้วางใจนะครับว่าถ้าเกิดว่าได้มาประดิษฐ์ได้มาทำกับที่อู่ช่างนันรับรองได้เลยนะครับว่าจะถูกอกถูกใจนะครับหรือว่าใครที่ยังคิดว่าเอ๊ะจะมีอยู่จริงหรือเปล่ามาดูอู่ได้นะครับที่บ้านทรายมูลตำบลทรายมูลอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดนะอาจังหวัดสกลนครนะครับท่านผู้ชมครับก็
สกลนครครับ สกลนคร
ถ้าท่านใดที่
มีจริงครับมีจริง
ถ้าท่านใดที่สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับที่หมายเลขของอาจารย์หมายเลขอย่างครับอาจารย์
ศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งแปดสองสามหกห้าสี่เบอร์เดิมครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งแปดส
หนึ่งแปดสอง
สามหกห้าสี่
สามหกห้าสี่นะครับแล้วผมจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ของ ช่างนันหรือว่าอาจารย์โอภาสไว้หน้าจอนะฮะถ้าท่านใดที่สนใจในรูปทรงนะฮะก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามพัดพลก็ได้นะครับพัดพลรับรองรับประกันให้เลยนะครับกับฝีมือของช่างนันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพัดพลคนรากหญ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พัดพลคนรากหญ้าและช่างนันครับต้องจากลาทุกคนไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีครับช่างครับสวัสดีครับ